กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับพี่HuwFuและทุกวันศุกร์นะครับก็จะหาเกมที่มันแบบเล่นยาวๆเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นเกมนี้เลยนะครับ Short Life นะครับผมชีวิตมันสั้น นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่แบบเป็นมีด่านไปเรื่อยๆนะครับเราทุกวันศุกร์เราก็จะหาเกมแบบนี้เล่นแล้วกันนะไอ้เหี้ยก็พูดตรงๆอะ <laughs> ไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว เอาละเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเรามาดูชีวิตของพี่นั้น มันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายสักแค่ไหนพี่ก็จะผ่านมันไปให้ได้ถ้าเกิดชอบเกมแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดช่วยกันกดติดตามให้ถึง 10,000 sub กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเล่นเกมกันเลยนะครับไปมาเพฮะอันนี้คือตัวละครพี่นะเป็นไอฟูหนวดเขาเฟิร์มนะฮะ ไอฟูหนวดเขาเฟิร์มอ่ะ อ๋อนี่กระโดดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ไปปิดอันนี้ก่อน กระโดดโอเคสบายสบาย ไปฟู ตรงนี้คืออะไรเอ่ยโอ้มีเครื่องจักรมีเครื่องจักรสบายสบายฮะ โอเคต้องค่อยๆไปปึ๊บไปแล้วครับปึ๊บโอ้โหชิวชิวว้าว ง่ายจังวะ jump over กระโดดให้ข้ามว้าวสบายสบาย นี่เกมนี้บอกเลยว่าพี่นะชำนาญไอ้น้อง สบายสบายโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เจ็บไอ้ผู้แค่หกล้มเฮ้ยอุ้ยตรงนั่นแน่มีธนูตรงนี้ด้วยสบายสบาย มา วู้ฮู้ ด่านแรกชิวๆ ธรรมดามียากกว่านี้เปล่า อันนี้ต้องกระโดดให้ข้ามนะครับกระโดดวายโอ้ โอ้เชิดโอ้ ผมเหลือแต่หัวหัวผมกระโดดไม่ได้ผมยังไม่ได้อยู่หัวผมไม่ได้โอ้เฮีย แล้วต้อง นี่สบายสบายชิวชิวครับอุ๊ย ต้องค่อยๆทุกคน กระดึบกระดึบกระดึบเฮ้ยจะมา โอ้โหมีเลื่อยไฟฟ้าฮะมึงมีเลื่อยอย่างนั้นเหรอ นี่แต่ชีวิตพี่มันน่ะเรื่อยๆนะแล้วก็ stop โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ย เป็นโรคอะไร สบายสบายไปเร็วๆฮะเราต้องกลับบ้านเราให้ได้ตัวนี้ อ๋ออาจจะ ปูวะโอเคไปละ เฮ้ยเดินแล้วอ๋อ เชี่ยขา ขา ขา ขาฉัน แต่ฉันยังคงได้อยู่ เชี่ยไอ้โอ้ยโอ้เข้าเส้นชัย กูโดนอะไรกูเนี่ยเอาใหม่สบาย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  สบายสบายไอ้ฟูใจเย็นๆค่อยๆไป ไม่โดนไม่โดนอุ้ยสบายมันไม่จำเป็นต้องหมอบเลยนี่ทุกคนว้าวสวย แอบ อันนั้นเน่สบายสบายทุกคนชิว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  ขึ้นมาฮะปึ๊บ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 โอ้ตรงนี้แหละเฮ้ยตรงนี้แหละ สบายเฮ้ยโอ้ เฉียวหัวสบายสบายโอ้ชิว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 โอ้ย this way ทางนี้อ๋อ this way อ๋อ อ๋อ อะไรอ่ะ อ้าว เอ้ยโอ้โห ชิวชิว มียากกว่านี้อีกไหม โอ้มีลิฟต์ด้วยฮะอันนี้เป็นลิฟต์บ้านพี่เองนะพี่ก่อสร้างเมื่อปี2001ครับลิฟต์นี้ซึ่งบอกเลยมันใช้งานได้ดีไอ้ที่ทุกคนเห็นหนามนี้ก็คือพี่เอาไว้ป้องกันโจรนะ อย่าไปตกใจนะถ้าใครมาบ้านพี่แล้วแบบเจอแบบพวกแบบเลื่อยพวกอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับคือพี่ทำไว้เพื่อป้องกันโจรนะฮะ แต่ถ้าเราเป็นวายแต่ถ้าเราเป็นอย่างเหี้ย อ๋อสบายสบายเราค่อยๆไปฮะตรงนี้มีระเบิดใช่ไหมตรงนี้พี่ว่าคานไปอันนี้คือกับดักที่พี่วางไว้ฮะโจรเท่านั้นที่จะมาโดนกับดักโง่ๆแบบนี้นะครับ มีแค่โจรเท่านั้นที่จะโดนนะฮะ ถ้าใครไม่ใช่โจรก็ไม่โดนนะ มันต้องมีอะไรแน่เลยข้างบนเนี่ย มีอะไรเปล่า อ้าวขาอ่อนซะอีกอ๋อขาเป็นเปี้ย สวัสดีครับ มีเลื่อยฮะมี เฮ้ยย่า สบายสบาย เฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มานี่ก่อน <laughs> มานี่ก่อนได้ไหมโอ้ยเอ้ย ไอ้เวรเอ้ย โอเคตรงนี้ก็ฮึบ อ้าว ไปเด้ฟึบสบายสบายถูกใจก็คบกันไป เพราะว่าเรานั้นมีแต่หัวใจโอเคฮะ ขึ้นไปฮะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ บ้านเราว้าวและนี่คือบ้านเราและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเฮ้ย ผ่านว่ะทุกคน เป็นง่ายเกินไปไหมครับ มาฮะโอ้นี่เราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเหรอจะทำไมมันกระตุกจังโอ๊ย ใจเย็น ผมมาแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะมีแรงโน้มถ่วง อัพปั๊บโอเค โอเคสวยค่อยๆหันโอเคสบายสบาย บ้านนี้สบายสบาย เชื่อพี่ไม่มีจะอะไรจะต้องกังวลเพราะว่ามันเป็นทางที่พี่นั้นได้สร้างขึ้นมากูไปละไอ้เหี้ยโอ้โหรอดมาได้ไงฮะ อันนั้นแน่ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจทุกคนพี่ผ่านไปได้แน่นอนสวย เฮ้ยมันง่ายจังวะสวยโอ้ย วิลูกบอล โอ้ย ไปเลย โอ้ย โอ้โหโอ้ยบ่อยเหลือเกิน โอ้ย มึงขามึงเป็นไรมึงเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอไอ้ฟูจำโย โอ้ยโอ้ยโอ้โหเย้เราผ่านไปได้แล้วทุกคน เชี่ย ว้าว เย็ดเค เอาเรื่องจัดๆนะครับ โอเคครับผมก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกที่น่าสนใจนะครับก็จะมาประจำทุกวันศุกร์แล้วกันนะไม่มีเกมจะเล่นแล้วนะครับเอาไว้เจอกันวัน เอาไว้เจอกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ใหม่ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากจุ๊บมั่ว จุ๊บมั่ว อ้าว บ๊ายบาย